พลพรรคนักปรุง homecook Chapter sixteen.
ช่วงปีที่ผ่านๆมานะครับบ้านเราเนี่ยก็นิยมขนมปังกันมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย หลายๆคนหันมาลองทำหลายๆคนหันมาลองกินกันดู สูตรวันนี้เราจะนำข้าวเหนียวดำมาทำขนมปังกัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ข้าวเหนียวดำก่อนนะครับ ใช้เป็นข้าวเหนียวดำของไร่ทิพย์นะครับ ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์เนี่ยเขาโดดเด่นอยู่แล้วเรื่องข้าวเหนียวเรื่องธัญพืชต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นถั่วเครื่องเทศจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยสวยงามสะอาดสะอ้านน่าใช้งาน มีวันผลิตวันหมดอายุบอกกำกับอยู่ทุกครั้งนะครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้ทุกครั้งนะครับก็จะได้ของที่ใหม่เสมอ ตัวข้าวเหนียวดำเองเนี่ยครับก็สามารถเอาไปทำได้ทั้งขนมหวานนะครับแล้วก็ของคาว อย่างวันนี้เราจะนำมาทำขนมปังกัน สูตรวันนี้นะครับเราใช้ แปดสิบ กรัม ผมก็จะเอาตัวข้าวเหนียวดำของเราไปปั่นนะครับให้เป็นผงละเอียดเลย ถ้าใครที่ปั่นแล้วไม่ละเอียดนะครับอาจจะลองใช้วิธีการตำแทนก็ได้ แล้วก็เอาไปร่อนนะครับคัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นผงมาใช้ ผมก็จะเอาตัวข้าวเหนียวดำที่เราปั่นละเอียดเอาไว้นะครับใส่ลงมาในโถผสมเลย จากนั้นก็ตามด้วยแป้งขนมปังนะครับเกลือน้ำตาลทรายยีสต์ผงครับแล้วก็เนยจืดที่อุณหภูมิห้องนะครับอันนี้เอามาตั้งเอาไว้ข้างนอกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าส่วนผสมของเราทั้งหมดเนี่ยไม่เยอะนะครับก็เลยสามารถใส่ all in แบบนี้ได้เลยแล้วผมจะเขย่าให้ส่วนผสมกระจายตัวทั่วๆก่อนโอเคครับเราก็จะมานวดผสมกันนะครับเริ่มจาก speed ต่ำก่อนนะครับป้องกันส่วนผสมเราฟุ้งขึ้นมานะครับแล้วผมจะค่อยๆเติมน้ำสะอาดลงไป โอเคผมก็จะเริ่มปรับเป็น speed กลางๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีตรงขอบๆเนี่ยติดอยู่เนี่ยเราอาจจะใช้ scraper ช่วยขูดได้นะครับ โอเคเรานวดไปสักพักหนึ่งนะครับเราก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าโดของเรานั้นสามารถขึงฟิล์มได้หรือยังดึงออกมาแล้วก็ค่อยๆแผ่ออกนะครับควรจะขึงเป็นฟิล์มได้แบบว่าแสงส่องผ่านได้เล็กน้อยนะครับเราก็จะมารวบให้เป็นก้อนตึงๆสวยๆนะครับเป็นลูกบอลกลมๆอย่างนี้เนาะแล้วเราก็จะวางพักเอาไว้นะครับคลุมด้วยพลาสติกถนอมอาหารนะครับแล้วก็หมักเอาไว้แบบนี้ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีหรือว่าจนกว่าโดของเราจะฟูขึ้นสองเท่าครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับโดของเราก็ฟูฟ่องขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชกไล่ลมออกแล้วเราก็จะเอามาตัดแบ่งนะครับเป็นก้อนละประมาณเกือบๆเจ็ดสิบ กรัมได้สิบก้อน ตบไล่ลมก่อนบางส่วนนะครับถ้าสมมุติว่าติดโต๊ะเราสามารถโรยแป้งนวลบางๆได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดแบ่งนะครับเป็นสิบชิ้น โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นรูปคร่าวๆนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นทรงคล้ายๆกับแครอทนะครับแล้วก็สามารถพับเข้ามาเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ได้เลยใครจะถนัดทำเป็นลูกกลมๆก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะค่อยๆคลึงนะครับให้ออกมาเป็นแท่งให้ปลายด้านหนึ่งแหลมๆไว้นะครับแล้วผมก็จะเอามาวางเรียงใส่ในกล่องหรือว่าในถาดภาชนะก่อนนะครับ อ่ะก็จะเป็นแท่งลักษณะประมาณนี้นะครับ คล้ายๆแครอทลูกเล็กๆนะครับยาวๆ จากนั้นผมก็จะเอาไปพักในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะครับให้ relax ก่อนตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ โดของเราก็ relax ดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มขึ้นรูปกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่าทำงานลำบากติดโต๊ะนะครับ สามารถโรยแป้งนวลบางๆได้แต่ผมจะกดให้ยึดกับโต๊ะส่วนหนึ่งก่อนตรงฐานนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มทำการรีดให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วเราก็จะเอาเนยนะครับ เนยเย็นใส่ไปหนึ่งก้อนนะครับ น้ำหนักประมาณสัก สิบห้า กรัมนะครับ บวกลบได้ เราก็ค่อยๆม้วนนะครับ ก็จัดทรงตามชอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตรงปลายเนี่ยไปไว้ด้านล่าง จะเห็นว่ามีเนยอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางไว้บนถาดสำหรับอบนะครับ แบบนี้ทำซ้ำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สิบ ชิ้น วันนี้ผมก็เอาเป็นแผ่นพลาสติก หรือว่าเป็นผ้าก็ได้นะครับ คลุมเอาไว้กันแห้งครับ แล้วเราก็จะ proof เอาไว้เป็นเวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที แล้วเดี๋ยวผ่านไปสักครึ่งทางเราก็จะมาเริ่ม warm เตากันครับ นี้เรา proof ไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวขนมปังของเราก็ฟูขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำการ preheat เตาอบเอาไว้แล้วนะครับ อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส ใช้โปรแกรมพัดลมนะครับ ใครไม่มีก็ใช้โปรแกรมไฟบนล่าง แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเป็นประมาณ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียสได้ครับ แล้วผมจะสเปรย์น้ำก่อนนะครับ ให้ผิวชุ่มๆนิดนึง ต่อมาเราก็จะมาโรยเกลือนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำใช้เป็นเกลือป่นหรือว่าเกลือทำอาหารนะ เพราะว่ามันจะละลายมองไม่เห็นเลยนะ ก็ใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆแทนก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเกลือเพรสเซลนะครับ ก็ผมทำการต้มน้ำเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังของเราใส่เข้าไปในเตาอบ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปด้านล่างนะครับ ตรงที่มีถาดอยู่ เราจะสร้างไอน้ำประมาณ ห้า นาที หลังจากนั้นเราก็จะเปิดระบายไอน้ำออก ครับ เราก็จะเอาแปรงนะครับมาทาเนย ทาที่บริเวณผิวขนมของเรานะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวางพักให้หายร้อนก่อน เราค่อยไปจัดเสิร์ฟกันครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะครับ แถมยังมี character ของข้าวเหนียวดำอยู่เต็มเปี่ยม ทั้งหอม ทั้งเหนียวนุ่ม ลองทำมาดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ